สวัสดีครับ วันนี้ต้าจะจะให้ดูสิ่งก่อสร้างที่ผมสร้างในเกม Minecraft นะครับวู้ฮู้เอ้า ทำไมไม่กระโดดตกเฉย อย่างแรกก็คือ โรงเรียน นะครับ อย่างแรกเลยโรงเรียน ก็จะมีข้างในก็จะมีสองชั้นนะครับ แล้วก็มีเสาธงด้วย มีโรงจอดรถ โรงจอดรถนี่ สิ่งต่อไปก็คือ ก็คือสวนดอกไม้ นี่เลยนะครับ สวนดอกไม้ดอกไม้ทุกชนิดเลย ต่อไปก็คือโคมไฟอันยักษ์อันใหญ่ยักษ์ ข้างในก็จะมีโครงสร้างด้วยนะครับ มีไฟด้วย แต่มองไม่เห็น ก็เลยสร้างโครงสร้างแทนเยอะมากๆเลย ต่อไปสิ่งต่อไปก็คือวัด วัดนะครับ ไม่ได้รู้จักกันดีวัดหลวงพ่อโสธรนะครับ นี่เลย มีหลวงพ่อโสธรลอยน้ำด้วย อีกอันนึงอยู่ใกล้ๆเลย ใกล้ๆโคมไฟด้วย ก็คือบ้านของผมเอง บ้านของผมเอง นี่เลยบ้านของผมมีสมีสองชั้นนะคะ ไม่ใช่สามชั้น แล้วก็จะมี แรนโบว์ด้วย อยู่ใกล้ๆ แล้วก็จะมีนี่ ฟาร์มของผม ฟาร์ม แล้วก็จะมี บ้านต้นไม้ แล้วก็จะมีดาว ดาว ดาวทุกดาวนะคะ วันนี้ดาวศุกร์ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นดาวอะไร อันนี้ก็ด้วยดาวสีแดง อันนี้ดาวเสาร์ อันนี้ดาวพลูโต แล้วอันนี้ก็ ฟาร์มสัตว์ของผมนะครับ นี่เลยมีวัวเห็ดด้วย ทำไมหมูหนีออกมาได้ แล้วก็จะมีศาลเจ้าด้วยนะครับ นี่ศาลเจ้า ศาลเจ้า มีวัดก็ต้องมีศาลเจ้าด้วย อันนี้คือ สุสาน สุสานนะครับที่สุสาน อย่างต่อมาแค่เห็นก็น่าจะรู้แล้วว่า เป็น snowman แล้วก็หอคอย แล้วก็ ปราสาท แล้วก็พีระมิด แล้วก็อยู่ใกล้ๆกันเลย กล่องของขวัญวันคริสต์มาส แล้วก็โคมไฟจีนอีกแบบหนึ่งนะครับ คราวนี้เป็นแบบสีเนื้อ ตรงนั้นแบบสีแดง ตรงนี้แบบสีเนื้อ มา มาตรงนี้บ้าง ต้นคริสต์มาส ตรงต้นคริสต์มาสตรงนี้ต้นคริสต์มาสนะครับ ตรงนั้นคือ ที่ต้นไม้สังเกตการต้นคริสต์มาส ตรงนี้ก็คือสวนสาธารณะ มีมีเป็ด มีไก่ มีหมู มีมีแพะ มีวัว มีลาม้ามาวิ่งจ้องด้วย อันนี้คือฟาร์มหลังปราสาท แล้วต่อไปก็ฟาร์ม coconut อันนี้ฟาร์มเก่านะครับ ผมทำลายไปแล้ว ผมว่าสร้างฟาร์มใหม่แทนก็คือฟาร์มนั่นแหละที่ส่องสว่าง ตอนนี้อยู่บริเวณหลังโรงเรียนนะครับ ก็จะมี ภูเขาหลังโรงเรียน ด้วยนะครับ มีมีเหมือนในการ์ตูนเป๊ะเลย แล้วก็จะมีนี่อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆบ้านต้นไม้ นี่เลย ปีสองพันยี่สิบสอง สองศูนย์สองสอง แล้วก็ แล้วก็อันนั้นบ้านเก่าผมถูกพังไปแล้ว แล้วก็มี โรงจอดรถผมพูดไปแล้ว แล้วก็มีประตูเนเธอร์ที่ผมทำไม่เป็น แล้วก็อันใหม่อยู่นู่น นี่ลูกศรชี้ไป อยู่ตรงภูเขาเลย อยู่ตรงภูเขาหลังโรงเรียนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู อยู่ใกล้ๆศาลเจ้าเลยด้วย นี่เลย แล้วถัดมาก็จะเป็น snowman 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 แล้วก็ประตูเมืองจีน ประตูเมืองจีนนะครับ แล้วก็มี แกะสิบสี มีสีแดง ส้ม เหลือง เขียว ฟ้า ชมพู ม่วง ม่วงเข้ม ม่วงอ่อน ฟ้าอ่อน ฟ้าเข้ม แล้วก็มีสีเทาด้วยนะครับ แล้วก็ แล้วก็มี เดี๋ยวผมจะเปิดแผนที่ดูว่าแมปของผมกว้างแค่ไหน อีเปิดแผนที่ เห็นหมดได้ยังไง โอเคเห็นหมดละ อันนี้คือแมปของผมนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมเลย แล้วก็ ผมจะลองล่วงดู เออทำไมผมมา เปิดแผนที่บนนั้นเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นภูเขาน้ำ มีต้นไม้อยู่ข้างบนนะครับ ก็จะมีภูเขาลาวาด้วย ภูเขาน้ำภูเขาลาวา ต่อไปก็ ดูก่อนนะ น่าจะก็อยู่ใกล้ๆดีนะ อ้าวเจอละ อยู่ใกล้ๆฟาร์มแกะของผมเลย ฟาร์มแกะสายรุ้ง ก็คือบ้าน บ้านอุโมงค์ ถัดไปก็จะเป็น ทางไปหอคอยนะครับ ทางนี้ไป บ่อออนเซ็นยังไม่แนะนำ ตรงนี้บ่อออนเซ็น นะครับ ที่บ่อออนเซ็น แล้วถัดไปเรื่อยๆก็จะเป็น มันอยู่ใกล้ๆต้นคริสต์มาสผม นี่ไงเจอแล้ว อยู่ใกล้ๆบ่อออนเซ็นเลยก็คือน้ำพุพุ่งขึ้นไป น้ำพุ น้ำพุใช่ ไม่ใช่น้ำซุ น้ำพุ แล้วก็ มีอะไรอีกหรือเปล่า เออทำดี ไม่มีอะไรแล้ว ดูเหมือนว่าของผมจะเหลือเพียงนิดหน่อย แต่ แต่ผมจะมาเล่นให้ดูอีก อีกวันอาทิตย์เดือนนี้นะครับ เดี๋ยวอีกวันอาทิตย์หนึ่งผมจะ รีผมจะ มา ถ่ายคลิปทำรั้วรอบๆรอบวันนี้นะครับ แมปของผม แต่ผมตั้งชื่อว่า TALAND ตลก มีต้าแลนด์ของจริงด้วย ในชีวิตจริงแล้วก็มีมีในเกมด้วย ถ้าลืมแนะนำไปเลย ตอนที่ผมกำลังบินอยู่กะอาจจะไม่เห็นผู้นะครับเนี่ยผู้ผู้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตรง ตรงวัดเลยก็คือสะพาน แล้วก็หลวงพ่อโสธรลอยน้ำเดี๋ยวก่อนนะในน้ำมีไฟด้วย อันนั้นจรวดผมยังบินขึ้นไปไม่ถึงเดี๋ยวเนี้ย ได้ตรงนี้แต่จรวดขึ้นไปนู่นแล้ว สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย ฝากกดติดตาม กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อ ให้ tartornado ด้วยนะครับ และวันนี้ผมก็มีน้องด้วยนะครับ เดี๋ยวพอน้องผมโตแล้วผมจะเอามาถ่ายคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
Zombie Apocalypse.